สวัสดีครับวันนี้ ง่ายๆสไตล์ครัวลายพรางนะครับจะมานำเสนอ ปลาร้าแจ่วบองครับผม นะครับตอนนี้ผมสับเรียบร้อยครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ปลาช่อนนะครับปลาร้าปลาช่อนนะครับ จากอุบลครับผม เครื่องปรุงที่เราจะใช้นะครับเครื่องเคียงนะครับมีหอมแดงนะครับ ข่าครับกระเทียมตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใช้เป็นพริกใช้เป็นพริกป่นนะครับไม่ใช่พริกสดนะครับ เติมสีสันให้สวยงามครับ เดี๋ยวเราติดตามต่อไปครับ <coughs> ครกพร้อมครับผม ครับผมมาเริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับใส่กระเทียมครับผม กระเทียมนะครับ ข่านะครับ ครับ
เฮ้ยจะไหม้พอแล้ว
ไม่เป็นไรไฟอ่อนแล้ว คั่วป่นคั่วป่น ตะไคร้ ตรงนี้ ตำเลยครับตำไป หอมแดงครับผม หอมแดง เน้นสมุนไพรนะครับบ้านเรานะครับตะไคร้กระเทียมหอมแดงครับ ไล่โควิด ไป <coughs> ผมรอติดตามต่อไปครับ ผมตอนนี้ก็ ทำเครื่องได้ที่แล้วนะครับ สูตรนี้ผม ใส่พริกสดไปด้วยนะครับมัน สิบสองเม็ดนะ พริก ชี้ฟ้าแดงนะครับอันต่อไป ครับ ปลาร้าปลาช่อนแล้วนะครับลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ต่อไปครับ เนื้อปลาช่อนนี่เป็น สุดยอดครับเนื้อล้วนๆ ครับผม เป็นการปรุงรสครับ ให้จัดจ้านในการพริกป่นครับผม แดงครับ ครับ แล้วแต่ชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย ครับ ผม แล้วก็เติม ครับ เติมผงชูรสนะครับ ต่อไปครับรอสักครู่ ผงชูรสเข้าไปนะครับ ตำครับตำ ไม่แดงก็ใส่ พริกป่นเข้าไปอีกนะครับ เพื่อสีสัน รสชาติจัดจ้านในย่านนี้ ครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็เติมไปด้วย ใบมะกรูดครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับรอติดตามครับผม ครับผมเรียบร้อยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม